บ่แม่นเพิ่นได้ยินหรอบ่มีมีกี่ว่าเอื้อนไปมาเซ็กซ่าวมา เพลงอะไร สวัสดีครับ กำลังกินข้าว
อะไรนี่ กินเขาไป
ได้ เพิ่นมาเอาเขาห้องทองนี้
ข้าวข้าวข้าวหมูทอดที่สั่งมาไง
อันนั้นขัวกิ้งครับ ทีม
ที่ว่าขัวกอง
ทีมอะไรแม่เหรอครับ
ยังไม่ยางสวนคนกินเขาเว้น
แปดพันเอ็ดแล้วเบนป๊าด เชื่อว่า แปดพันเอ็ดนะ
แต่ว่าไม่ได้ฉีดเมลานิกนะฉีดไออะไรวะ
บรรยากาศ
อะไรวะ
เหนือทางใน
อะไรรอย่อๆเลยอะ
กองกุนจุดกุด ป๊าดมาได้กล่องมาอยู่ไหม สี่หาหมื่นผุนพี่น้องอีพี่นี่ บอธรรมดา รอในกลุ่มแล้วจ้าน้องเบน โอ้พี่น้องเพิ่นกำลัง
แม่ฟอง
แต่งหน้า
อะไรนะ
ปาดคือโกยทะโยมเนี่ย
นี่แต่แมวว่าแมว
คือโกยทะโยมหายาย มาน้องอะไรทำไมสวยจังครับ
สแตมก็สวยไม่ต้องลงคอนะลูก
น้องอะไรคะ
พอดีแล้ว
กันซีนตลอดน้องใหม่หรือเปล่า
ไม่มันเหมือนอันนั้นอะผิวผิวจริงอะงานผิวอะ
ไม่กันซีนตลอดเลย
เผยให้เห็นหน้าจริง
เอาทุกวันนี้เขานิยมแต่งหน้าแต่งตัวเป็นงานผิว
โอ้ โอเคครับอย่าหันมานะน้อง
ของครูจูนก็สวยไม่ต้องลงคอเด้อพอดีแล้ว
สีแก้มนะ
ลิปก็ไม่ต้องทาพอดีแล้วสวย
สุภัทรจองตัวครับ
เบิ่งแน่คุณอ่ะสวยสวยเป็นงานผิวแหม่ค่ะเดี๋ยว
คืออันอันกล้วยทะโยมนี่
จริงๆเขาแต่งแค่นี้แหละดาราเขาก็แต่งแค่นี้ลงแค่แป้งกับ
หลักการห้ารีบเนาะ
กับรองพื้นใช่ใช่แค่
แล้วก็สวยเลย
ใช่ ทุกวันนี้ดาราเขาไม่แต่งหน้าหนา ใช่
มาดูโกกีหน่อย
รีบตัว
อันนี้นะแต่งเยอะนี่ไม่สวยเขาเลยแต่งเยอะ
จริงมาก
จะมา
สวัสดีค่ะ เป็นอะไรฉันก็เป็นหนาเจ้าของได้ปะเนี่ย
นายสวยเลิศ
เออ
อ่านก็กำลังตั้งใจทำ
พี่เจมส์ก็เป็นเวอร์ชัน อี พีแรกของแตม ของสแตมนี่จริงๆจริงๆจริงๆว่าจะบอกพี่อาร์มอยู่ว่า
หมื่นแตกแน่นอน
ไม่ต้องแต่งเยอะเพราะว่าด้วยความที่แบบว่าโครงหน้ามันมาแล้วอะไรเงี้ยจริงๆสีปากสีนี้ก็คือเป็นสีธรรมชาตินะสังเกตดูใครที่ดูทีวีโทรทัศน์สมัยก่อนจะรู้เลยว่าแบบ
สวย
ไอ
อ่ามันสีแล้วประทับ
แบบว่าสมัยก่อนนางเอกเขาจะไม่ชอบทาที่สีเข้ม
หน้าผมทรงนี้เธอสวยมากเลยเข้ากับหน้าเธอมาก
ลีโอมาเล่นได้ไหมวะสัลีโอไม่สบายนะ
ดูไม่สบายนะครับยังไม่แน่ใจ อะไรนะ
แต่ว่าของของพี่เจเหมือน อี พี หนึ่งจริงๆเออเหมือน อี พี แรกที่มา
เพื่อนแม่
ว่ามีหนัก
อีปอกกี้ยังเป็นอย่างเด้อพี่น้อง นี่แหละหันว่าท้องแล้วมันสิยากผัว นากยาบักสมพุ่นหอบขึ้นมากิน
ของเขา
ของไป สองสามเดือนแรกมันก็เป็นสี่ล่ะเข้าใจ
ห้องบ่
แม่น
โอ
อยู่ยัง
้ย
ไม่ไม่ เขาอยู่ข้างอยู่ของอยู่
ใช่
เขารับผิดชอบอยู่ไม่ต้องคิดยาก
เอาขึ้นมากผมทำแพง
บ่อย่าคิดทั้งสั้น นี่ไปคิดทั้งสั้นเองไหน แค่คิดกับบาปแล้วอย่าไปหาเห็ด
เมื่อกี้สามสัญญาว่าหรอ
อย่าเห็ดแทงพี่น้องว่ากี่ทำแทง
เขาหน้าเขาจะถูกต้อง
<laughs> อย่าไปเห็นมาดีเชื่อ นะครับกำลังเห็น กูกี่สวยมากแม่นครับ
ห้าที
สแตนบายเริ่มฉากแรก
โอ้พ่อแม่แล้ว
น้องเบนไม่ได้แต่งครับเพราะว่าน้องเบนหล่ออยู่แล้ว มาหาแต่ลงแป้งหรอกพี่น้อง
ป้าเรียนเนี่ย เอาตัวนี้เหรอ
เขาหล่ออยู่แล้วเวฟ
คุณโหจุดแต่งงาน
ป๊อกกี้แพ้ท้องเหรอ ใช่ครับป๊อกกี้แพ้ท้อง
นี่อาถ้าของโหจุดแต่งขับก็เรียนนี่
ก็วันเอาก็วันแรกหนูมาอย่างนี้
ซื้อบัตรจองตั๋วนะครับพี่น้องซื้อบัตรจองตั๋ว บรรยากาศพี่เจมถ่ายได้ไหมนี่ ทำไมสวยเร็วๆ กุ๊กกี้น่ารักคอยเคียงข้างพี่ยาใช่ครับสแตมก็สวยสวยทุกคน เดี๋ยวมันมีลงไป นั่งหลังกันพี่น้องคนแต่งตัวเรียบร้อยกัน หายาก พอคนแต่งตัวมาเรียบร้อย เนี่ยก็ได้ มีมาเล่นแทนพี่วินนะครับ อืม
เว้น ดูสายชาร์จให้หน่อยนะอยู่หน้าเวทีเพราะว่าไปชาร์จเลย
เออ
เออยังเออซื้อ
ครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งผู้บ่าวทีมไร แล้วพาไปดูบ่าวทีมไรนะครับ เอาทีมไรเหรอครับ สิบห้ามาเบิ่งผู้บ่าวทีมไร ครับผม หาเบิ่งผู้บ่าวทีมไหลมาแต่อุบลครับ
พระเจ้ารอก็มูเฮาให้เพิ่นเบิ่งโดนหลาย
ไปเลยครับ มา มาไกลแห้ง
ผมนี่มาไกล
หัวหน้าทีมครับพี่น้องรอไปแล้วหัวหน้าทีมไปแล้ว แม่น มีแต่พูดรอพี่น้อง ไปไหนต่อไอ้มือน โอ้ใครอยู่ <laughs> เพลงมมส ชีวิตตื่นเต้นสุดๆนะครับพี่น้องจิ้มลิงเด้อครับผม จิ้มลิงเลย อมรวมแล้วกินเป๊ปซี่กับอะไรยะมาผุนผู้สาวงามงามนางลำ ยะกับนางลำ ปาด บ่าวผู้ไทยเพิ่นอันไปไล่อันหมอลำซิงครับเพิ่นตีลำซิงเพิ่นเลยให้ ทีมอ่าถึงมาแทนครับไม่มาอีกหรอบ่มาครับผมเพิ่นบ่ว่าง คิวงานเพิ่นมือละ เอาน้องอันนั้นตอน ให้แม่เสียดำแม่ นี่หยังก่อน
เออแฟนผมครับ
ห่วยว่าดีๆนะ
แฟนผม
น่ารักมาก
ส่องไปมั่วนะส่องไปมั่วนะของใครให้รู้ด้วย แก
ทำไมน่ารักจัง
นะคือ
ถึกจ้าสลัดดี แมนครับละลายแล้วเปได้พี่น้องเปได้ อันสนับสนุนค่าน้ำได้ครับผม นี่บาจองที่ไหนอย่าง
ปีนี้เดี๋ยวไปไล่เสียงวิหกอยู่บ้านผมอีกอยู่บ่
เอส
อำนาจเจริญ
หนึ่งแมนครับผม
แม่นเดือนหน้า
มามาเมียซื้อบัตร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 
เรื่องนี้ก็จะสิได้กลับบ่ได้กลับ
รีบๆเลยครับบ่าวผู้ไทยเพิ่นไปไล่ลำสิ่งนะครับเพิ่นติดงานเด้อเพิ่นมือละสามงานเพิ่นบ่าวผู้ไทย
รับงานอย่างเดียวเลยครับบ่รู้บ่เบิ่งมือเลยครับรับอัดอัด
เออ ร้านแตกแล้วดีใจครับแมนครับผม ร้านแตกแล้วนี่ครับอยู่หน้าโรงละครพี่น้องลุงโต้งมา เพิ่นบ้านนี่เฒ่าพี่น้องเพิ่นบ้านนี่เฒ่า จิ้มลิงเลยครับผม คืนนี้จองทีมไลท์นี้ คือเลี้ยวเท่ อ่าทีมไรมิตรภูรอไหมทีมไรโสดว่าจะโสดครับผม โสดทุกคนครับผม เดี๋ยวว่าเขาไปเบิ่งทางในครับ สุดคุณภาพเลยครับสุดมันอุบล อาเซียน้องอาอายแม่นครับผม รายการอะไรต้องกับพ่อ
ยอมให้ชื่นใจ เรา
จิ้มลิงเลยนะครับผมจิ้มลิง
วายรอย
เดี๋ยวพาไปเบิ่งผู้บ่าวทีมไหนบ้านนี่เมื่อซ้ำนี่พี่น้อง
สวย
เลียอีกหลายเลยทีมไหน
มาเด้อขวัญเอ้ย
กำลังตั้งครับผม สวัสดีครับผม กำลังซีเรียสอยู่ อันนี้ก็นี่ก็โสดครับนี่ก็โสด ของคือหน่อยแต่คือบ่คือไอ้จุนวะไอ้จุนบ่หอมมาคักเลยโอ้บ่หน่อยแล้วนี่ นี่ครับผม กำลังเตรียมของครับเดี๋ยวสิไปทางนอกพี่น้องบ้านนี่ ให้เพิ่นเตรียมของก่อนบ่กวนเพิ่นแล้ว เพิ่นอีดาว อาเซียสิดาวพี่น้อง
บ่ได้หรอก ได้บ่ได้หรอก อ้ายฮักอ้ายกระโดดสิได้
โอเคเพิ่นตั้งของก่อนพี่น้องย่างต่อกัน เดินต่อก่อนนะครับผมอุปกรณ์
โอเคครับอาจารย์
ครบครบครบ บอสก็ดีขึ้นแล้วครับผมดีขึ้นแล้ว ซื้อบัตรซอยเพิ่นก่อน เพลงซื้อบัตรหลายเพิ่นก็เศร้าบึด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 เลย จังได้ขายบัตรหอดแปดพันละไข่ขึ้นไข่ขึ้นพี่น้อง
อืม พี่ไลฟ์สดเหรอ
ใช่
ทุกคนหนูหายแล้วนะ ทุกคนถามหาหนู
หายไปไหนก็อยู่นี่อยู่ที่
หายแล้วนะ
ตัวไปตัวไปเทียบ
เมื่อคืนบอสพาไปฉีดยานะคะ อยู่โรงพยาบาลราชพฤกษ์ดีขึ้นมาแห้งเลยค่ะทุกคนนอนตื่นมาก็คือปิดทิ้งเลย ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะ ใครที่ยังไม่ซื้อบัตรจองตั๋วนะคะ อย่าลืมทักหาเราทางเพจนะคะ เดี๋ยวแอดมินเชส่งลิงก์ให้ด้วยค่ะเด้อทุกคนอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะคะ วันนี้คือขนลุกมากผู้ใด ผู้ใดแบบว่าแบบบ่ได้มาเบิ่งมื้อนี้ก็คือพลาดแห้งเนาะค่ะเนาะเจ้าเป็นอย่างไร ขอบคุณค่ะ
กับเขาวกันหลายหลายพี่น้อง เรียกกินเลยกับเขาว
เจ้าว่ากินเจ้ากับเขา เจ้าว่ากินเจ้า
ผักสมกับมี่ มาอย่างทางในพี่น้องจิ้มลิงจิ้มลิงเลยเด้อครับ ผู้ใดวันซื้อบัตรจองตั๋ว ฟอฟ้าวเลย
ละมือหนึ่งชายยืนให้อยู่ริมบึงพลานชาย
เขาพากันเปลี่ยนสุดเปลี่ยนอย่างกันเลยลงมา
บ่นำอ้อมกอดแกง ไปเบิดแหงบ่พอสู้มายืนให้เลาะบึง แสนรำพึงยอมือไหว สามทีกราบเจ้า พอ
ใกล้แล้วครับวันนี้เรา standby หนึ่งทุ่มนะครับไล่
รำแพงเจ้าได้ยิน
ไล่เปิดไล่ยังกระทุ่มหนึ่งพอดีครับผม
บ่ว่าชายกอดเขาให้
standby รอครับผม
หาเจ้า เลาะบึง เราฝากไปถึงใครคนนั้น
จิ้มลิงแล้วนะครับผม ซื้อบัตรจองตั๋วเลยครบรอบหนึ่งปีโตเกียวพี่น้องเอ้ย
ให้ลูกใจ เจ้า
แป๊บเดียวอยู่สิบห้าปีละ ผมแม่รุ่นมูเดียนเดียว
อายุฟ้าสุทินตองเราได้ยินเสียงนกฝูงอื
ใช่ครับแอนนี่ก็หายดีแล้ว
โอ้ย
น้องลีโอไม่รู้ว่าจะหายทันไหมครับผม ไม่รู้ว่าลีโอจะหายทันบ่
แม่นเต้าคืน เจ้า แม่นเต้าคืนโอ้ยเดละนอโอ
สายตาปอกกี้อยู่น้ำบอดครับ บ้าน้มันบอดล่ะ
ยโอ้ยนาโอ้ยนอ
ศิลปินนะคะ รวมตัวกันนะคะไหว้
นี่อยู่นี่อีหลี
ได้ยินไหมเอ่ย
โต๊ะยังว่างนะครับ
โอเคไม่เป็นไร
นี่เด้อพี่น้องเป็นพยาธิเด้อ
ศิลปินนะคะ รวมตัวกันไปไหว้ศาลพระพิฆเนศด้านหน้าตอนนี้นะคะ ศิลปินแดนเซอร์ทีมงานนะคะไหว้ศาลพระพิฆเนศตอนนี้นะคะศิลปินทีมงานรวมตัวกันไหว้ศาลพระพิฆเนศตอนนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
คือยังอยู่ค่ายทหารเด้อ ไปเลย กำลังจะมาไหว้ ศาลพระพิฆเนศครับผม กำลังเตรียมของนะพี่น้อง สิไหว ครับผม เซฟเจ้าของอยู่ครับช่วงนี้ เซฟประคัก ยันป่วย กำลังจะไปไหว้พระพิฆเนศครับผม เริ่มไลฟ์เวลาเดิมนะครับ สามทุ่มไลฟ์เปิดก็จะหนึ่งทุ่ม นิดๆนะครับหมอบอกว่าให้ออกโรงพยาบาลครับถ้าไม่รู้ว่าอาการน้องเป็นแนวไหนครับผม ถ้าก็ยังไงน้องพักผ่อนพอน้อง อันตรายพี่น้องมันอันตราย อือ อือมาครบหรือยังนี่ เฮ้ยเขาแต่งตัวยังไม่พร้อมแม่จะลงมายังไงเนาะ เออ แอนนี่ไป มาแล้วครับผม
อย่าลืมปิดเสียงนะคะ
เฮ้ยสิผมไปไล่พุ่นเลย
บอสปิดเสียง ปิดเสียงว่าเอากัน ทายเครื่องนึงเหรอหน่อยลงมาอะไรสักลงกับน้องกิน
ปิดเลยได้นี่
เราช่องเหรออยู่นอก เราช่องอยู่นอกซ้ายด้วย ปิดปิด